สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะมือสองนะคะหล่อๆแบบดูดีค่ะทุกท่านคันนี้นะคะเชฟค่ะ ปี 2013 นะคะ ราคา 198,000 บาทค่ะ รถกระบะ New Chev นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีค่ะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองคุยกันได้นะคะ เน้นขายสดอย่างเดียวค่ะทุกท่าน รถบ้านแท้สภาพสวยเดิมๆนะคะ เครื่องเกียร์ดีขับขี่ได้สบาย ภายนอกสีสันสวยเงางามนะคะ ภายในก็สะอาดสะอ้านเช่นกันค่ะ แอร์เย็นเล่มครบ เอกสารพร้อมนะคะ แม็กสวยค่ะ ภาษีพรบไม่ขาดนะคะ นอกจากนี้ทางด้านผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะ รถปี 2013 เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย ไปดูตัวจริงกันก่อนได้นะคะ รถอยู่จังหวัดนครปฐมสำหรับวันนี้แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ